สวัสดีค่ะ มังงะ เรื่อง Declaration of Love ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลมันหัวเลเวอร์ และสำหรับคนที่อยากเข้าไปอ่านเรื่องนี้เอง สามารถติดตามอ่านได้ที่เพจผู้แปลนะคะ ว่าสุภาพสตรีไม่ควรค้างอ้างแรมบ้านผู้ชาย ดูเหมือนมีคนมาฟ้องแล้วสินะ องค์ราชินีคือว่า คุณนาตวน คุณบอกเธอว่าอะไรนะคะ สุภาพสตรีไม่ควรทำแบบนั้น พวกคนสามัญชนหยาบคายแบบนั้น จะมาเข้าใจเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน เธอนี่เอง นาตวน คุณไม่รู้หรอกว่า พวกสามัญชนที่ไม่รู้จักประมาณตัวเอง ไม่ว่าอะไรก็สามารถทำได้ เพียงเพื่อผลประโยชน์แค่เล็กน้อย ผู้หญิงคนนี้นี่จริงๆเลย คุณตวนมู่ดูเหมือนว่าจะมองคนธรรมดาอย่างพวกฉัน อย่างมีอคติไปหน่อยนะ ใช่อคติหรือไม่ คุณหนูเย่คงรู้ดีอยู่แก่ใจ คุณหนูเย่ ฉันเห็นสามัญชนอย่างเธอมาเยอะแล้ว ชอบคิดว่าถอดเสื้อผ้าก็สามารถปีนขึ้นเตียงได้ ฉันบอกเธอให้นะ รุ่นพี่แค่คิดเล่นๆกับเธอเท่านั้นแหละ สามัญชนผู้ต่ำต้อยอย่างพวกเธอแค่เกิดมาเลือดก็สกปรกแล้ว ทางที่ดี เธอควรรู้ว่าอะไรควรไม่ควรทำ รีบไปจากรุ่นพี่ซะ คุณหนูตวนมู่ คำก็สามัญชน หรือว่าตระกูลชั้นสูงอย่างพวกคุณ ไม่ได้มีสามัญชนอย่างพวกเราจ่ายภาษี เพื่อคอยเลี้ยงดูหรอกหรือไง คุณหนูตวนมู่บอกว่าฉันเป็นคนไม่ดี แล้วทำไมคุณถึงได้ปรากฏตัวที่บ้านคู่หมั้นของฉัน แต่เช้ากันล่ะ แก พอได้แล้ว ฉันเป็นคนให้ยิ่งเอ๋อไปแต่เช้าเอง ทำไมหรอคุณหนูเย่ มีปัญหาอะไร ไม่มีหรอกค่ะ เพียงแค่ฉันรู้สึกว่าองค์ราชินีนั้นสูงส่งน่าเคารพ คงต้องปฏิบัติต่อสามัญชนและชนชั้นสูงเท่าเทียมกันแน่นอน คุณหนูเย่อาจยังไม่เข้าใจดีสินะ มั่วไปกับอิงเอ๋อเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ความรักในวัยเด็กไม่เหมือนกับดอกหญ้าข้างนอกหรอกนะ ฮึ ปากคอเลาะร้าย คารมคมคายนักนะ นี่หมายความว่าตวนมู่เหวินอิงเป็นว่าที่ภรรยาที่ราชวงศ์นั้นหมายมั่นไว้สินะ คุณหนูเย่ เธอเป็นคนฉลาด ฉันคิดว่าเธอจะเข้าใจสิ่งที่ฉันจะสื่อนะ หลายร้อยปีมาแล้ว ราชวงศ์ของเราไม่เคยแต่งงานกับสามัญชนมาก่อน ถึงจะเป็นสายแยกก็ไม่มีข้อยกเว้น ไม่สู้คุณหนูเย่คว้าผลประโยชน์ตรงหน้านี้ไว้ดีกว่า องค์ราชินีหมายความว่าไงคะ เธอต้องการเท่าไหร่ถึงจะออกไปจากรุ่นพี่ เสนอราคามาสิ แล้วพวกคุณให้ฉันได้เท่าไหร่ล่ะ ที่แท้ก็อยากใช้เงินฟาดหัว เย่หลิวซา อย่างเธอแม้ว่าจะดูต่ำต้อยมาก แต่ไม่ยอมรับไม่ได้ว่าเธอเองก็เป็นคนฉลาด เห็นแก่หน้ามั่วไป ฉันให้สิบล้านแล้วกัน ไปไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วไม่ต้องกลับมายุ่งเกี่ยวกับเขาอีก แค่สิบล้านเองเหรอ ราชวงศ์จนขนาดนี้เชียว เย่หลิวชา คุยกันดีๆไม่ชอบ ต้องให้มีน้ำตาหรือไง ตายแล้วคุณหนูตวนมู่ อย่ากโกรธไปสิคะ ฉันแค่พูดตามจริงเองนะ จริงนะ ตอนนั้นเคยมีนางแบบมาก่อแก่พี่ชายฉัน พ่อฉันก็ใช้เงินไล่ไป เทียบกับพวกคุณแล้ว ฉันเห็นว่าพ่อฉันยังจริงใจมากกว่าพวกคุณซะอีก ตอนนั้นเขายกเกาะให้นางแบบตัวน้อยๆคนนั้นโดยตรงเลยนะ แถมยังเป็นเกาะในบาวนิฟด้วย กี่ร้อยล้านนะ แต่พวกคุณกลับให้แค่สิบล้านนี่สิ องค์ราชินีคะ งั้นเอาแบบนี้กันเถอะ พวกคุณต้องการเท่าไหร่ ถึงจะยอมให้ฉันแต่งงานกับท่านดุ๊กดีกว่า พันล้าน พอไหมคะ อุ๊ยตาย พ่อของฉันเอาเงินให้นางแบบตัวเล็กๆนั่น กี่สิบล้านเอง ท่านดุ๊กคงไม่ได้มีค่าเท่ากับนางแบบตัวเล็กๆคนหนึ่งหรอกมั้งนะ บังอาจ สามัญชนธรรมดาบังอาจพูดจาแบบนี้กับฉัน ดูเหมือนว่าไม่สั่งสอนมารยาทเธอซะหน่อย เธอคงไม่รู้จักจำแน่ เรื่องอะไรทำให้ท่านแม่โกรธขนาดนี้ ต้องเป็นพระราชายั่วโมโหท่านแม่แน่เลย ขอโทษด้วยนะครับ ผมจะพาเธอออกไปเอง มั่วไปลูก ผมกลับไปจะไปสั่งสอนเธอให้ดีครับ ไว้เจอกันครับท่านแม่ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Declaration of Love ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ